สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองวิชาภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยยังอยู่ในเรื่องของพยัญชนะอยู่ค่ะหัวใจของเราเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เด็กๆต้องรู้จักเบื้องต้นเลย ต้องรู้จักเขียน ต้องรู้จักออกเสียง ต้องรู้จักการม้วนหัวพยัญชนะนะคะ แล้วต้องรู้จักรูปของพยัญชนะนั้นด้วยนะคะ เพื่อต่อยอดไปในการเขียนหนังสือและก็อ่านหนังสือออกด้วยนะคะ เด็กๆคะวันนี้ต่อเลยพยัญชนะตัวไหนที่ครูอิ๋วจะให้เด็กๆรู้จักฟังคำคล้องจองของครูให้ดีนะ มอเอ๋ยมอมา มาช่างแสนดี ให้คนขี่ไป เจ้าม้าว่องไววิ่งกลับกลับกลับนะคะ เด็กๆคะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นตัวไหนคะ พยัญชนะตัวไหนเด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะมอม้านั่นเองนะคะ เด็กๆคะออกเสียงตามครูค่ะมอม้าออกเสียงว่ามอ มอ ออกเสียงดังๆเลยนะคะ เด็กๆออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ เด็กๆคะมาดูกันเลยค่ะว่ามอม้าเขียนอย่างไร เขียนพร้อมกันกับครูอิ๋วเลยนะคะ มาดูค่ะ ล้อรถน้ำไหลลงมา กบกระโดดจรวดขึ้นอ่ามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้อรถน้ำไหลลงมากบกระโดดจรวดขึ้น มอม้าหมอ มอม้าหมอดูลักษณะการม้วนหัวให้ดีนะคะ หัวใจสำคัญเลยการม้วนหัวพยัญชนะ ถ้าม้วนแบบนี้ปึ้งแล้วค่อยๆลากแบบนี้ ไปไม่ถูกแล้วค่ะ ไปไม่ถูกเลย เชื่อครูเลยนะคะ ไปไม่ถูกเลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆม้วนตามลักษณะทักษะตามแนวทิศทางของลูกศรคือทางที่ถูกต้อง เด็กๆเขียนได้ลื่นเลยค่ะ ไม่ต้องยกมือใดๆเลยนะคะ ม้วนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ปึ้ง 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 ได้เลยนะคะ หัวจะใหญ่จะโตจะยังไงก็เขียนเลยค่ะ แค่เขียนให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าม้วนเสร็จยกมือขึ้นลากไปต่อยกมือไปต่อไปไม่ถูกค่ะเด็กๆคะนั่นไงคะถึงครูว่าเด็กๆเริ่มต้นจากหัวพยัญชนะก่อน หัวไปถูกตัวไปถูกแน่นอนเลยค่ะ เชื่ออย่างนั้นนะคะ เอาละค่ะมอม้าจบไปแล้วมีอีกตัวหนึ่งค่ะเด็กๆคะตามครูอยู่มาด้วย กิ้ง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 ในหัวเลยนะคะ ในหูเลยตามมานะคะ ฟังคำคล้องจองดีๆเลยนะคะ คอเอ๋ยคอระฆัง เสียงดังไพเราะ ใช้ไม้พอเหมาะ เคาะระฆังเอ๋ ยกิ้ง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  หรือปอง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 นะคะเด็กๆเคยได้ยินเสียงระฆังไหมคะสมัยก่อนตอนเด็กๆของครูอิ๋วเนี่ยได้ยินเสียงระฆังกิ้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 งเนี่ยค่ะเป็นเสียงที่หัวใจเต้นตุบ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 เลยค่ะเพราะเป็นสัญญาณเตือนของการเข้าแถวในสมัยตอนประถมอนุบาลของครูอิ๋วนะคะเสียงนี้แบบว่าโอ้ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะถ้าลงจากรถเสร็จได้ยินเสียงนี้เสร็จปุ๊บแสดงว่าโอ้สายแล้วแน่เลยรีบวิ่งเลยค่ะไปเข้าแถวสมัยนี้เด็กๆเห็นระฆังที่ไหนคะ เด็กๆเห็นระฆังที่ไหนคะโอ้ถูกต้องค่ะมีคนตอบมาแล้วด้วยแสดงว่าเคยเข้าวัดแน่เลยค่ะเห็นที่วัดนั่นเองนะคะใช้เคาะบอกเวลาของพระนั่นเองค่ะเอาละค่ะเด็กๆค่ะหน้าที่ของเรานะคะมาดูค่ะว่าคอระฆังคอเนี่ยค่ะออกเสียงว่าคอเขียนอย่างไรมาดูค่ะ ล้อรถกบกระโดดกบกระโดดกบกระโดดน้ำไหลลงมาล้อรถกบกระโดดจรวดขึ้น หืมกบกระโดดเยอะจังเลยค่ะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะสองตัวนี้มันมีความเหมือนและมีความแตกต่างกันนะคะเด็กๆอาจจะสังเกตค่ะใช้ตามองเลยว่าเหมือนกันตรงไหนคะ เอ๊ะม้วนหัวเหมือนกันเลยแต่ว่าหัวคอระฆังมีสองหยัก เห็นไหมคะสองหยักแต่ถ้าถ้าปิดหัวทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมคะม้วนหน้าเหมือนมอม้าเลยเขามีความเหมือนกันแล้วก็มีความแตกต่างกันเขามีความคล้ายกันนะคะเขียนมอมาเขียนมอมาได้เขียนคอระฆังได้แน่นอนเลยค่ะม้วนหัวเช่นเดียวกันแต่เรามีหยักสองหยักแล้วก็ลงมาม้วนหน้าขึ้นไปเหมือนกันเลยนะคะกล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาเก่งแล้วเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะควบคุมกล้ามเนื้อมือให้ดี ที่สำคัญเลยต้องมีความขยันและมีความอดทนนะคะเด็กๆต้องทำไปควบคู่กับความอดทนนะคะลูกนะแล้วเราจะเขียนหนังสือได้เชื่อมั่นเลยค่ะอันนี้อนุบาลสองไปเด็กๆเขียนหนังสือตัวลอยได้เลยโดยไม่ต้องมีรอยประแน่นอนนะคะมอม้ามอคอระฆังคอดูได้จากไหนมาดูเลยค่ะในหนังสือเล่มนี้เลยค่ะพัฒนาภาษาไทยเล่มเดิมนะคะท่านผู้ปกครองคะดูแลให้เด็กๆด้วยตามไปเลยค่ะไปเรื่อยๆเลยพยัญชนะไทยนะคะไม่เท่าแต่เขียนเลยนะคะออกเสียงให้ถูกต้องด้วยมอม้าออกเสียงว่า มอคอระฆังออกเสียงว่า คอนั่นเองนะคะสอง สองตัวค่ะพยัญชนะสองตัวในหน้าเดียวค่ะคือหน้าที่ สามสิบเอ็ดมีสามกับหนึ่งทำมาส่งครูอิ๋วด้วยนะคะถ่ายภาพมาเช่นเดิมนะคะเด็กๆทางบ้านค่ะอยากเรียนอยากเขียนกับครูมาเรียนที่โรงเรียนเถอะค่ะสวัสดีค่ะ